สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะ เป็นฟอร์มกอทุกกระถางนะคะ เป็นฟอร์มกอ วันนี้จัดฟอร์มกอ แบ่งฟอร์มกอออกมาขายค่ะ ป้าแมวฝากเบอร์ป้าแมวก่อนนะคะ โทร add ไลน์หาป้าแมวค่ะ FC ช่วยป้าแมว F สัก2กระถางนะคะ มีปลายทางด้วยจ้า มาด้านนี้ก่อนค่ะ อันนี้เป็นอุสามณีนะคะ มี3กระถางนะคะ อุสามณีมี3กระถางจ้านี่นะคะ มี3กระถางกัดสีมาแล้ว กระถางละ150 บาทค่ะ จัดส่งให้ฟรีค่ะ มี3กระถางนะคะ150 บาทจัดส่งให้ฟรีจ้ะ อุสามณีค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ เป็นสุพรรณหงส์นะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ ขออยู่ที่150 บาทจ้า สุพรรณหงส์ค่ะ ต่อมาด้านนี้นะคะ FC แตงโมค่ะ แตงโมในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ แตงโมค่ะ มี2ต้นค่ะ กระถางนี้ขออยู่ที่150 บาทนะคะ แตงโมค่ะ เวลาโตไปใบเขาจะใหญ่โตสวยค่ะ ออกเป็น แดงแดงเยอะนะคะ แล้วก็จุดเม็ดขาวๆเม็ดขาวๆที่จะออกเล็กลงนะคะนอกนั้นจะเป็นแตงเหมือนแตงโมเลยค่ะนี่นะคะ กระถางนี้ ขออยู่ที่150 บาทจ้ะ กระถางนี้มีอยู่ต้นเดียวนะคะ ต้นเดียว ต้นเดียว ต้นเดียวเอาไป90 บาทนะจ๊ะ90 บาทจ้ะใบมีตำหนิหน่อยนะคะ มาด้านนี้ค่ะ นางรากสดเทวีค่ะ ป้ายเขียวนะนี่นะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นจ้ะ150 บาทค่ะ ส่งให้ฟรีค่ะ ตามมาด้วยเพชรบ้านปทุมนะคะ เพชรบ้านปทุมก็มี2ต้นค่ะ ในกระถางป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีกระถางเดียวนะคะ วันนี้หมดแล้วนะ เพชรบ้านปทุมค่ะ เอาไป150 บาทจ้ะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆ อันนี้ไซส์ FC ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8นิ้วได้เลยนะคะ อันนี้อยู่ในกระถาง5นิ้วค่ะ ล้นกระถางแล้วนะคะ ล้นกระถางแล้วเนาะ ต่อมาเป็นกระบี่ในร้อยค่ะ เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ ในกระถางนี้มี เอา2ต้นชัวร์ๆแต่ว่าแตกลูกแตกหลานมาเยอะมากนะคะ กระบี่ในร้อยป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เอาไป150 บาทค่ะ จัดส่งให้ฟรีค่ะ อันนี้อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะคะ ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8นิ้วได้เลยนะ เลี้ยงนอกตู้นะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้จ้ะ กระบี่ในร้อยค่ะ ต่อมาเป็นนางฟ้าค่ะ นางฟ้าในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ150 บาทค่ะ จัดส่งให้ฟรีค่ะ หลวงพ่อพูนค่ะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ พี่ๆ เอาไป90 บาทจ้ะ หลวงพ่อพูนนะคะ ด้านนี้ค่ะ นาลีบูรพา ในกระถางนี้ ได้ไป3ต้นนะคะ3ต้นนะคะ เป็นฟอร์มกอใหญ่นะคะ FC ไปเลี้ยงนะ นี่นะคะ ตอนนี้อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะคะ นี่ค่ะ จะไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8นิ้วก็ได้นะจ๊ะ ด่างสวยแบบนี้เลยค่ะ กระถางนี้ขอ150 บาทจ้า นาลีบูรพาค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ กระถางนี้ก่อนนะคะ ชินบัญชรค่ะมีกระถางละ2ต้นนะคะ อันนี้เป็นหน้าชมพูที่หน้าสวยมากๆค่ะหน้านี้นะคะหน้าชมพูกระถางละ150 บาทจ้ะจัดส่งให้ฟรีค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะนินอายาลานินอายาลานะคะในกระถางเนี่ยมี2ต้นค่ะพี่ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ นะคะกัดสีสวยค่ะนินอายาลานี่นะรากเดินทะลุแข็งแรงค่ะนินอายาลานะคะเอาไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8ได้เลยนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะกระถางนี้ป้าแมวขออยู่ที่ อุ้ยมีน้องออกมาแล้วไหมเนี่ย ลองไปลุ้นดูนะจะใช่ไหมแต่ได้2ต้นนะคะนินอายาลานะ อันนี้ป้าแมวขออยู่ที่180 บาทนะคะนินอายาลาค่ะ180 บาทมาด้านนี้ค่ะมีต้นเดียวต้นเดียวแต่สวยสวยมากเลยค่ะนี่นะคะสวยมากๆนี่นะคะพี่ กัดสีมาแล้วนะอันนี้ เขียวครึ่งแดงครึ่งนะคะ ต้นนี้ป้าแมวขออยู่ที่130 บาทนะคะ130 บาทจ้ะนินอายาลาค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะเป็นเศรษฐีริมนาคนะคะพี่ๆเวลากัดออกมาจะออกชมพูสวยนะคะเศรษฐีริมนาคอันนี้ไซส์ใหญ่นะคะไซส์ใหญ่เนาะอันนี้เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะนี่นะคะเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ เอาไป150 บาทจ้ะเศรษฐีริมนาคนะคะจัดส่งให้ฟรีนะคะไม่ต้องเสียค่าส่งแล้วจ้ะ ต่อมาสีปาดค่ะในกระถางนี้มี4ต้นนะคะ ขออยู่ที่100 บาทจ้ะสีปาดนะคะมี4ต้น ค่ะต่อมาด้านนี้นะคะพี่ๆนี่นะคะกัดสีสวยทุกกระถางค่ะเดี๋ยวป้าแมวมาพามาชมด้านนี้ก่อนค่ะ ด้านนี้เป็นต้นนี้เป็นทศกัณฐ์นะคะทศกัณฐ์กัดสีมาแล้วนะคะในกระถางนี้ มี2ต้นนะคะนี่นะมี2ต้น กัดสีสวยมาแล้วอันนี้ป้าแมวขออยู่ที่100 บาทนะคะอันนี้นะ กัดสีแล้วนะคะอันนี้เริ่มจะกัดสีมาแล้วนี่อยู่ในกระถาง6 นิ้วนะ6 นิ้วนะคะ ในกระถางเนี่ยมี6ต้นถึง7ต้นเลยนะคะในกระถางนี้นะคะนี่เป็นฟอร์มกอใหญ่เลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ พี่ๆรอให้เขากัดสีแบบนี้อีกสักหน่อยนึงนะคะแล้วค่อยย้ายเป็นกระถาง10 นิ้วนะคะนี่จะสวยมากนะคะ6ต้น6ต้นนี้ป้าแมวขออยู่ที่250 บาทนะคะจัดส่งให้ฟรีนะคะ250 บาทค่ะจัดส่งให้ฟรีค่ะ มาเป็นยักษ์ค่ะอันนี้อยู่ในกระถาง8 นิ้วนะคะยักษ์ลนพักนะคะนี่นะคะพี่ๆกัดสีมาเป็นไงคะเขาจะกัดมากกว่านี้นะคะยักษ์ลนพักนะคะนี่เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ ในกระถางเนี้ยมี3ต้นไซส์ใหญ่นะคะสูงตอนนี้ความสูงเขาประมาณเกือบไม้บรรทัดนะคะไม้บรรทัดนะอันนี้แข็งแรงแล้วนะเลี้ยงนอกตู้ได้เลยจ้าที่ป้าแมวเอาฟอร์มกอมาให้เนี่ยนะคะยักษ์ลนพักนะคะ250 บาทค่ะส่งให้ฟรีนะคะ นี่นะคะ พี่ๆรอให้เขากัดสี ให้เต็มตรงนี้สักหน่อยนะคะเราย้ายเป็นกระถาง10 นิ้วได้เลยจ้ะนี่เขาจะแตกลูกแตกหลานมาให้เยอะมากค่ะ ยักษ์รณพักษ์นะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ เป็นยักษ์ ที่สวยมากๆเลยค่ะ สีเขานะคะ ใบเขาจะเรียวยาวแหลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ สีของเขาก็จะสวยค่ะ นี่นะคะ ใบนี้สีมาแล้วใบอื่นๆก็เริ่มตามกันมานะคะ พี่ๆนี่นะคะ ยักษ์รณพักษ์ค่ะ พี่ๆมักจะถามว่าป้าแมวทำไมเลี้ยงบอนนอกตู้ก็สวยในตู้ก็สวยทำอย่างไรป้าแมวไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ พี่ๆนี่ปลูกฟอร์มกอเสร็จเรียบร้อยแล้วที่อย่างที่ป้าแมวบอกนะคะ เอาน้ำให้ท่วมกระถางไว้ ตั้งไว้สัก2 ชั่วโมงก็ได้นะคะ เราก็คอยยกออกไปข้างนอกนะคะ ก็เอาไปไว้ในร่มก่อนเพราะเราทำฟอร์มกอใหม่เนาะแล้วก็ไว้ในร่มให้เขาก่อนนะคะนี่นะ ไว้ในร่มก็คือตั้งไว้แบบนี้นะคะตั้งไว้แบบเนี้ย เอามีกล่องแบบนี้ก็ได้นะคะ คือว่า เขาฟอร์มกอคือบางต้นมันสูงมากเนาะเราก็ต้องการเขาต้องการความ ไม่ให้โอนเอ็นนะคะไม่ให้โอนเอ็นหรือจะเอาไม้ปักให้เขาก็ได้นะคะ แต่มันจะใส่ลังไว้อย่างนี้แล้วแช่น้ำไว้ อันนี้พอเราเมื่อกี้เนี่ย พอไว้สัก4-5 วันนะคะป้าแมวก็จะเอามา ทำให้น้ำเขาชุ่มชื่นใหม่นะคะ คือฟอร์มกอนะเนี่ยป้าแมวก็จะทำให้เขาชุ่มชื่นใหม่แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปตั้งเขาไว้นะคะเอาไปตั้งไว้อีก แบบนี้ยกน้ำออกแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เราจะเอามาตั้งไว้ แบบนี้นะคะ พี่ๆนี่เลยค่ะนี่นะคะ ตั้งให้เขาอยู่ที่แดดได้ค่ะไม่เป็นไร เพราะว่านี่นะคะเพราะเขาติดแล้วนะคะ นี่ติดแล้วนี่เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ ยักษ์รณพักษ์นะต้นนี้นะคะป้าแมวก็เลยมาทำย้ำๆให้พี่ๆดูกันเนาะ นี่นะคะ ต่อมาเพชรพันล้านค่ะ เพชรพันล้านเวลากัดสีมาจะสวยมากนะคะ พี่ๆในกระถางนี้มี6 ต้นนะ6 ต้นป้าแมวขอ200 บาทนะคะ นี่นะคะ เพชรพันล้านนะคะ ตอนนี้อยู่ในกระถาง6 นิ้วนะคะ6 นิ้วเนาะ พี่ๆรอเขากัดสีก่อนก็ได้ถึงเปลี่ยนกระถางเป็น10 นิ้วเลยนะคะเปลี่ยน10 นิ้วเลยนะถ้าเขากัดสีแล้วนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยน8แล้วขึ้น10เลยจ้ะ เขาจะแตกกอใหญ่มากค่ะ เพชรพันล้านค่ะ ต่อมายักษ์สุชาดาค่ะ สูงไม้บรรทัดหนึ่งนะคะ นี้แข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ นางยักษ์สุชาดานะคะ กัดสีสวยแบบนี้แล้วยิ่งเขาชอบแดดมากๆนะคะ บอนสีเก่าๆแบบนี้ชอบแดดแล้วเขาจะกัดสวยมากๆเลยค่ะ เอาไปกระถางละ200 บาทนะคะ ในกระถางนั้นมี4 ต้นค่ะ ถือว่าไม่แพงค่ะ200 บาทจัดส่งให้ฟรีค่ะ พี่ๆมี2กระถางนะคะ ยักษ์สุชาดาจ้ะ ป้าแมวก็พายักษ์สุชาดามาเติมน้ำนะคะ พี่ๆเห็นนะคะ สังเกตดูใบฉำฉาของป้าแมวอ่ะ ก็ยังเป็นใบแบบนี้อยู่เลยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเอาแบบ ป่นๆไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะเขาย่อยสลายนานดี แล้วเราก็มีผสมกับดินเราแล้วก็ เอาป่นๆผสมไปบ้างก็ได้ แต่ว่าต้นเขาแข็งแรงแบบนี้คือป้าแมวก็จะใช้ใบฉำฉาแบบนี้เลยที่ป้าแมวส่งไปให้พี่ๆนะคะ ใส่แบบนี้เลยเนี่ยนะคะพี่ๆของป้าแมวไม่เคยมีใบฉำฉาป่นเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยเนาะ แล้วเราก็ดูแลเขาก็ใส่ ปูนฆ่าเชื้อราบ้างบางทีป้าแมวก็ผสมไข่ผสมเอ็มร้อยฉีดเข้าไปตามใบเขาด้วยนะคะคืออาทิตย์ละครั้งนะป้าแมวไม่ฉีดเยอะค่ะนี่นะคะ ต่อมาเป็นกวนอูค่ะ กวนอูนี่ได้ไปกระถางละ4ต้นนะคะ4ต้นขออยู่กระถางละ150 บาทค่ะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ มี2กระถางค่ะกวนอูนะคะ เป็นไงคะปีกกินนารีของป้าแมวโดนแดด แดงแป๊ดเลยค่ะ FC นี่นะคะในกระถางนี้มี2ต้นนะขออยู่150 บาทค่ะปีกกินนารีนะคะ พี่ๆเอาไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8นิ้วได้เลยนะเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะ เพราะป้าแมววางไว้นอกตู้หมดเลยนะคะไม่ได้ใส่ตู้นะคะปีกกินนารีค่ะ ต่อมายักษ์สิงหนค่ะนี่นะคะกัดสีมาแล้วนะคะเริ่มกัดสีแบบนี้แล้วนะคะ เอาไป150 บาทนะคะในกระถางนี้มี4ต้นนะคะมี4ต้นนะ150 บาทจ้ะ ยักษ์สิงหนนะคะใช้4ต้นไหม ถ้าไม่4ต้นก็3ต้นนะคะอย่าว่ากันนะคะแต่ว่าได้4ต้นชัวร์ค่ะ150 บาทจ้ะ ต่อมาเป็นฮองเฮาค่ะฮองเฮาใบเขาจะใหญ่สวยมากนะคะฮองเฮานะคะในกระถางนี้มี4ต้นนะคะฮองเฮานะคะในกระถางนี้มี4ต้น อันนี้กอนี้น่าจะเป็นกอสุดท้ายไหมเนี่ยมันไม่มีฟอร์มกอแล้วนะฮองเฮาหมดแล้วค่ะ ป้าแมวขออยู่ที่200 บาทนะคะฮองเฮาค่ะ มาด้านนี้ค่ะพญาพันวังค่ะ พญาพันวัง ได้ไปกระถางนี้4ต้นนะคะ4ต้นเอาไป150 บาทค่ะพญาพันวังนะคะ ต่อมาด้านนี้นะคะเป็นพระนารายณ์นะคะพี่ๆพระนารายณ์ พระนารายณ์นะคะในกระถางนี้มี4ต้นค่ะ4ต้น ป้าแมวขออยู่ที่170 บาทนะคะมีกระถางเดียวค่ะพระนารายณ์นะคะมาด้านนี้เป็นเท้าพันตาค่ะ เท้าพันตานะคะในกระถางนี้มีกี่ต้นเนี่ย1 2 3 4 4ต้นเหมือนกันนะคะอยู่ในกระถาง8นิ้วนะ8นิ้วหรือ6นิ้วเอา6นิ้วชัวร์ๆไว้ก่อนเนาะนี่นะคะ นี่จ้ะ กัดสีสวยค่ะเป็นบอนเก่านะคะ ป้าแมวขออยู่กระถางนี้ขออยู่170 บาทจ้ะกระถางนี้นะคะ ต้นนี้ค่ะนี่พญาพันวังค่ะกัดสีสวยมากค่ะนี่มาสีมาสวยแล้วนะคะ ในกระถางนี้ก็มี4ต้นนะคะ ราคาเท่ากันจ้า หนุมานค่ะหนุมานอมพระพาในกระถางนี้มี3ต้นจ้ะ เป็นฟอร์มกอเลยนะคะขออยู่ที่150 บาทจ้ะ อมพระพานะคะ150 บาทจ้ะ ด้านนี้ค่ะชายชนแดงสวยๆเลยนะคะนี่นะคะพี่ๆกระถางนี้ไป150 บาทจ้ะนี่นะคะแดงสวยมากจ้ะ150 บาทนะคะ หงเหมราชค่ะ ในกระถางนี้มี4ต้นจ้ะ เป็นฟอร์มกอนะคะ ยกฟอร์มกอแบบนี้เลย ยกทั้งกระถางนะคะห่อทั้งกระถางนะคะ ไม่ได้ห่อตุ้มนะ ส่งทั้งกระถางเลยจ้ะเอาไป150 บาทจ้ะ มหาชัยนะคะ มหาชัยป้ายสวยๆแบบนี้เลยค่ะเอาไป100 บาท มาด้านนี้นะคะ ขุนรัตนาวุฒิค่ะ ในกระถางนี้มี2ต้นเวลากัดสีของมาจะออกเป็นชมพูเอ้ยไม่ใช่ขออภัยค่ะ กัดออกมาเหลืองนะคะ เหลืองสวยนะคะ ขุนรัตนาวุฒิ2ต้นนะคะป้าแมวขอ150 บาทจ้ะ นี่นะคะ ขุนรัตนาวุฒิไอ้ขุนรัตนาวุฒินะคะเวลากัดสีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ๆนี่นะคะเขาจะกัดมากกว่านี้อีกนะคะ ไม่ได้แบบนี้นะ นี่นะคะ กัดมากกว่านี้ค่ะเขาจะสวยนะคะ ขุนรัตนาวุฒิจ้ะ สวัสดีค่ะพี่ๆอันนี้เจ้ากล้วยของป้าแมวนะคะ น่ารักมากค่ะ เวลาป้าแมวจะขายของนะ เจ้ากล้วยนี่จะชอบมาอยู่ มุ่นๆมาเรื่อยๆเลย เจ้ากล้วยสวัสดีสิลูก นี่นะคะ น่ารักมากค่ะ กล้วยค่ะ ต้องขอให้แม่ถ่ายออกตลอดนะคะ กล้วยเหมือนพูดได้ค่ะ กล้วยน่ารักนะคะ พี่ๆ นี่นะคะ มาด้านนี้ค่ะ เป็นอินทรชิตหน้าทองค่ะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ เวลากัดสีจะสวยมากๆเลยค่ะ อินทรชิตหน้าทองป้าแมวขออยู่ที่150 บาทนะจ๊ะ นะคะ เจ้ากล้วยกล้วยสวัสดีครับสิลูก ต่อมาด้านนี้ค่ะ อสูรอินทาค่ะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ อสูรอินทาจะกัดเป็น ออกเป็นหน้าแดงสวยมากนะคะ อสูรอินทา ในกระถางนี้ก็มี2ต้นจ้า เอาไป150 บาทค่ะ ส่งให้ฟรีค่ะ มาด้านนี้นะคะ ม้าแก้วคู่ไปกับพี่ชัยนะ พี่ชัยอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้นะเวลากัดสีก็จะสวยมากนะคะ อันนี้หายากนะคะต้นนี้นะป้าแมวไม่แยกออกค่ะนะไปเลยนะคะ ขอ150 บาทค่ะ ม้าแก้วนะคะ คู่กับพี่ชัยอะไรเดี๋ยวป้าแมวจะไปหาชื่อให้นะคะต้นนี้หรือพี่ๆถ้าป้าแมวไม่ได้เขียนชื่อไปก็โทรมาหาป้าแมวได้นะคะต้นนี้นะแต่ต้นนี้เป็นม้าแก้วจ้ะสวยค่ะ สวยสวยมากค่ะต้นนี้ค่ะ เอาไป150 บาทจ้ะ ต่อมาเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ ในกระถางนี้ได้ไป2ต้นค่ะป้ายมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เอาไป100 บาทจ้านะคะ สวยมากค่ะ เทวกรรมนางรักค่ะ ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ เปิดด่างไปแบบนี้เลยนะคะ100 บาทจ้า ค่ะ วันนี้ป้าแมวก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนบอนสีป้าแมวเสมอมาค่ะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีจ้า